สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคเนาะ เดอะมอลล์บางแคพี่น้องโอ้ นักเรียนนักศึกษาเพิ่นกำลัง เลิกโรงเรียนบ่จัก นักศึกษานักศึกษาไทย <laughs> มื้อนี้มาเดินอิหยังกับอ้ายสุขพี่น้องเอ้ย ก็คือ ทีมงาน ผู้หญิงเนาะบ๊อบบี้แล้วก็น้องอาน้องตีบ กลับไปห้องก่อนเด้อเด้อพี่น้อง ยังแต่ บ่าวน้อยกับอ้ายสุขเนาะ บ่ฟ้าวกลับ ยังอยู่เดอะมอลล์บางแคอยู่ เพราะว่าบ่าวน้อยท่าอั่น พี่ FC เนาะเพิ่นมา เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเล่นนำอยู่ห้องอะนะ ก็เลยรอท่าเพิ่น ถ้าเมือกลับพร้อมกันพี่น้อง พี่บอมพี่น้องเอ้ย อ้ายรักบ่าวน้อยเนาะ เพิ่นสิมาเล่นนำ ตอนนี้เพิ่นฮอด ฮอดเดอะมอลล์บางแคแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังจอดรถนะสินัดเจอกัน แต่ก็บ่เคยเจอหน้าพี่เพิ่นจักเทื่อเด้อพี่น้องนี่ก็ครั้งแรกเนาะ ที่จะได้เห็นกัน เนื่องจาก มีแต่คุยกันใน LINE เนาะ ก็ตื่นเต้นอยู่นะพี่น้องมื้อนี้ก็ เมื่อยเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยย่าง ย่างเบิดมื้อเบิดวัน <laughs> ป้าต้อยเพิ่นโอ้ยแข็งแรงมากพี่น้อง พาย่างทั่วเบิดมื้อเลย น่ารักแรงพี่น้องเอ้ยป้าต้อยใจดีแรง พาทีมงานเราไปเที่ยวมื้อนี้ ไปขึ้นตึกอ่าแปดสิบกว่าชั้นพี่น้อง ได้เห็นวิวเมือง กรุงเทพ ถือว่าคุ้มค่าอีหลีพี่น้องเอ้ย คุ้มคุ้มค่ามากที่ได้มาเห็น ตอนนี้กำลังเดินไปหา พี่บอมเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่น อยู่บ่อนใดอยู่หม้องใดเลยตอนนี้ เดี๋ยวสินัดเจอกันเพิ่นว่าสิ หาซื้อแนวกินก่อนพี่น้อง ในกรุงเทพพี่น้องเอ้ย รถหลายคัก
ตอนนี้ก็มาเจอพี่เพิ่นแล้วพี่น้อง
เจอแล้วพี่น้อง พี่เพิ่นย่างมาจนหอบ
<laughs>
พี่บอมข้อยโอ้
แรกๆก็จะเขินกล้องหน่อยนะครับ
นี่ พี่น้อง
อันใดครับ
นี่นี่
ไปพากันเดิน เดินเดอะมอลล์บางแคพี่น้อง
เดี๋ยวสิซื้อกับข้าวแล้วก็ไปกินอยู่ห้องเลย
ซื้อโอ้ห้องห้าหกหกเลยห้องห้าหกมาก ห้องรกมากๆมาลงไปข้างล่างเหรอบันไดเลื่อนมันช้า โอ้มื้ออื่นย้านเราได้มากิน เค เอฟ ซี อยู่นี่อยู่ มีคนสิเลี้ยง เค เอฟ ซี มื้ออื่น
บ่
เออ
เอออันนั้นเราเฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อ
ผู้ใด
เนี่ย มาซื้ออาหารเย็นวันนี้ ปลาทูเค็ม เอ้ย ไม่ใช่ ต้มเค็มปลาทู
ปลาทูต้มเค็ม
<laughs> ฮะ
ปลาทู
ปลาทูต้มเค็ม
ปลาทูต้มเค็ม
ปลาทูต้มเค็ม <laughs> เดี๋ยวบ่เคยกินจักเทื่อ เดี๋ยวจะชิม มาเลาะเดอะมอลล์
เจ้าเดียวกันลูกค้าดูได้เลยค่ะ
บางแค วันนี้พี่บอมมาซื้ออาหาร <laughs> พามาซื้ออาหาร เย็นวันนี
เอาชิ้น้นี้มันเท่าไหร่เอาเนี้ยชิ้นนี้ไอ้ยมันมันรสเดียวกันเหรอ
ส
ครับ
หั่นเลย
แล้วก็เอาอันนี้สองอันนี้แพ็คเท่าไหร่เอาสอง
ป่นมะเขือปะ
ไม่ทำพริกหนุ่ม
น้ำน้ำพริกหนุ่ม
เออ
<laughs>
เอามาจากจำปาสัก
แม่นบ่สมัย
น้ำพริกหนุ่มเออพริกน้ำพริก
เอามาจากจำปาสัก
ไม่ไม่ใช่
<laughs>
มาจากภาคเหนือ
คือนึกว่าเอามาจากจำปาสัก
เอาแคบหมูสอง
ทีมงานคงคิดฮอดแหล้วพี่น้องเอ้ย อยากกลับบ้านสงสัยบ่มีเน็ตเลย
อืม
ตายแล้วพี่น้อง ซื้อกับข้าววันนี้ กับข้าวเย็น
ก็เลยว่า
ซื้อ
ค่ะ
นี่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 
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
โอนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะลูกค้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห อาหารมื้อนี้ เป็นถุงเลย
คุณลูกค้าโอนด้านนี้เลยค่ะทางแคชเชียร์ด้านนี้
พี่บอม
จะพาไปกิน อันนั้น
กินหยัง
ถ้าน่าจะไม่ได้ไปเอาไว้พรุ่งนี้
กินหยัง หมูกระทะ
อยู่หัวหินนำ
โอ้ยกินมื้อใดก็ได้
กินอยู่ได้ก็ได้
เพิ่นให้มัน
ทางออกทางไหนวะว่าไง
อยากกินหมูกระทะหมูกระทะ
จัก
ทางออกทางออกสอง
ไปนำเขานี่
สามสาวกลับห้องแล้ว
นะ
เออบาโซกว่าสิถาม
อีกหนึ่งห้าศูนย์เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกถนน
มาใหม่ครับ
อะไรวะ
ทางคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก
แล้วนี่มันพูดจังวะ
<laughs> พวกไอ้สุกนะมันพูดนะ อืม
ยังออกจากเดอะมอลล์ไม่ได้เลยครับ แล้วจะบอกให้ไปไหน
ออกแต่ลานจอดรถยังทันได้
เออ ว่าจะถามว่าไอ้ป้าป้าต้อยเนี่ยเพิ่นเพิ่นเซาให้อยู่ฮอดมื้อใด
อ่าเอามาเองครับ
ฮะ บ่บ่นะหลังจากที่ไป
ไปหัวหินบ่
ถ้า
เออ
กระเบิดเลยครับ
กับกับเออคือจากอ่าแล้วตอนกลับจากหัวหินอะไปพักอยู่ไส
ฮะ
ตอนกลับจากหัวหินน่ะไปพักอยู่ไส
บัวหูคือกันเดี๋ยวติดตามกันครับ
เอ้า เอ้าแล้วมันเหมือนบ่หน่อยคือสิคุยกับพี่สั้นมัน
อืม
โอ้พี่สันพี่สันเขาจะมารับไหม รับไหม
บ่บ่บางซั่นอ้ายว่าซั่นอ้ายสิจองห้องพักอะอ้ายถามบ่หน่อยหลายมื้อละ
อืมมันก็ต้อง
ว่าสิจองห้องพักว่าก็
เจ้าของพักใส่ครับ
จองอยู่แถวสยามสแควร์นั่นน่ะให้
เอา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
เอา
มีห้องพัก
ถนนกาญจนาภิเษก
ที่
ถนนทางคู่ขนานวงแหวน
โอ้มันสิบ่แพงบ่ล่ะครับ
มันบ่แพงดอกมันบ่แพงปานใดดอก
รอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก
แพงนั่นแหละ มันสิอยู่เดียวตอน
โอ๊ย
อยู่จักเดือนหนึ่งนะครับ
โทษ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 
ระวัง ทางกั้นเปิดอัตโนมัติ
ลืม
ขอบคุณค่ะ <laughs> เกือบไปเลย
เขาจะปรับแล้วไหม ถ้าเราไปเลย
เดินทางกลับห้องพี่น้อง ตอนนี้
มันมันไปบ่ได้มันเพราะว่ามันมีอันกันอยู่
มีเอฟ ซี เอฟ ซี อันมาหาอยู่ห้องพี่น้อง
เว็บไซต์ใครเนาะมาหาเนาะ
เอฟ ซี ไอสุกบ่ เพิ่นยังจักเนาะ
จากแนวเพิ่นโทรมา
อีกสองร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
บ่จักฮอดว่าไผส่ำนะฮะ เพิ่นโทรเบอร์มา
อ๋อ
สี่
ตามที่ข้อยเดาเนี่ยข้อยว่าผู้เลาเฮ็ดแว่นให้
แม่นบ่
น่าจะแม่น
In one hundred meters,
อ้าวเพิ่นอยู่ แถวนี้บ่
turn right.
จักแหล้วแนวขอขอ LINE เขาว่าอันนี้ add LINE มันติล่ะบ่มี LINE เพิ่นว่าสงสัยย้านลืม
พี่น้องเอ้ย สิริคือพามาทางเปลี่ยวคักแท้ สิฮอดอยู่บ่บ่อนพัก เต้นเต้นเต้น
In six hundred meters, turn left onto Tanon Nakhon Luang.
นะ
เล็ดบ้าเหรอ
ใช่ครับ
กับข้าวก็ซื้อบักหลายพี่น้องเอ้ยทางนั้น
อยู่
เอฟ ซี มาเด่นนำอยู่ห้อง่เพิ่นก็ซื้อกับข้าวมานำพี่น้องเอ้ยพอดีว่าไผเนาะสิกินกับข้าวบัดนี้
อยู บางแค อยู่บางแคซอยสาม
ซื้อข้าวมาเป็นสิบถุง
เจอแล้ววันนี้ ครับผม
ป้าเพิ่นอยู่หม้องใดอะ
โมครับ
Turn left onto Soi Siri Kasem nine.
บ่ทันได้ รู้บ้านป้าเพิ่น ซ้ำ
น่าจะอยู่ ใกล้ๆนี่แท้
Then arrive at your destination.
อาจจะอยู่แถวนี้ล่ะครับแต่ว่าผมก็บ่ได้ถามเพิ่น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสิริเกษม
อ๋อมันคืออยู่ข้างซ้ายเนาะบัดนี้
นั่นนะครับ
สิบเอ็ด แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
The Love
โอ้ถึงแล้วพี่ น้อง
In three hundred meters, turn right onto Soi Siri Kasem eight.
งงแฮงอยู่ดิ
มีบ่
ครับผม
ใช่ครับ
เลี้ยวเข้านี่ได้บ่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ตรงไปเลยครับ
ไปอีก
นี่นี่นี่จะมีเลี้ยวตรงนี้
แล้วทางจอดรถอะ
นี่นี่
นี่เนี่ยครับ
อ๋อเอ้าต้องจอดรถคือหม้องนี้ติ
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
แม่น
ใช่แล้ว
ขวา
เอ้า
ตรงนั้นเลย
มื้อเช้ามันคือเอ้ยอยู่บ่ได้
ลงมาลงมาถึงแล้วพี่น้องอืมอพาร์ตเมนต์แม่นบ่หรือว่าโรงแรมครับ
อ่าไม่ได้นอนค้าง
อ๋อ
มันออกอ๋อไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ไม่แน่นอนครับอะไรโอ้เห็นแวบๆซื้ออะไรมาเนี่ย
ก็อย่างนี้ด้วย เนาะมันปิดเอง
ครับมีเนาะวันเปิดเนี่ยนะดู
อะไรเนี่ย
รถอะไร
รถฮอนด้าหรือฮอนด้า
Honda เอส อาร์ วี ขึ้นทางนี้ก็ได้พี่
นี่คือทางนี้ครับ เอชไอวี
ไปชุกอย่างก่อนจ้ะ
ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปบนห้อง
เออยืมจานขึ้นไป
หากันกินเท่าแล้ว
พี่พี่ว่าขึ้นไปห้องบ่ครับ
ก็ขึ้นไปข้างบนว่า
เนี่ยซื้อมาเยอะ
อ่าเอาอันนั้นมาฝากกันเนาะ
บ้านอยู่นี่กินเรียบร้อยแล้วครับ มาถามตลอด
พี่น้อง F
พี่ เอฟ ซี
พี เอฟ ซี
แล้ว
มาหาพี่น้อง
เดี๋ยวแรกว่าเสียโอนว่ามันไปกินหมูกระทะ
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ไปที่สูง
ฮะ
พี่สุกเหรอ
เอาชื่อเหมือนกันเลย
เรียกพี่ผู้ชายดีกว่า
ชื่อสูชื่อสู
พี่
อันนี้พี่อิง
ฮะ
พี่อิงอิง
พี่อิง
พี่อิงอ๋อ
พี่อิงกับพี่สุ
บอกซื้อว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ช่องสามช่องเจ็ดอยู่
เออ <laughs> จริงเหรอ พอดีมาเจอกันพี่น้องเลย
มันเขิน
ขึ้นไปห้อง
บ่ติดพี
ก่อนไหม
พี พี เอ ติ
พี่
ไปไหมไปแป๊บนึง
ขึ้นไปว่าไปเอาของฝาก
ขึ้น
เพราะว่าจะมารับ
โอ้ยแบบ
ไปกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
อ๋อว่าจะไปรับมารับไปกิน
วันไหนวันนี้อ่ะ
ทีมงานไปไหวบ่มื้อนี้นั้น
วันนี้ไม่ ไม่กินกันก่อนเดี๋ยววันไหนว่างๆค่อยพาน้อง
คือเขาอยู่
แบบว่าประมาณแบบว่าไปเลาะมา
ไม่ แม่บอก ต้องต้องคุยกับเขาอ่ะว่า
ไม่เป็นไรครับ ครับถ้ามีแขกก็เป็นอย่างถ้ามีแขก
อืมอยู่กับแขกก่อนก็ได้แค่แวะมาหาเพราะบ้านอยู่แถวๆนี้
บ้าน
หรือหรือว่าพรุ่งนี้
แต่ว่าไม่ต้องคุย
หมายถึงว่า
บ่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นบ่ครับ
เออเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาก็สินอนนี่บ่
พรุ่งนี้เราอยู่นี่คืนหนึ่ง
บ่
หรือว่าหรือว่าจั่งใด
มื้ออื่นก็กลับแต่ว่าอยู่นี่สองคืน
ก็ต้องอยู่นี่เอ้ยก็ก็ต้องอยู่นี่เพราะว่าเพื่อนเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามป้าน่าจะอยู่นี่อีกคืน
อ๋อ
เอ้า
หนึ่งติ
นะ
ที่ไปใส่ที่พากันไป
เพราะว่าวัน
เขา
ใส่อีก
วันวันที่แปดจะไปหัวหินครับ
จะไป
ไปหัวหินครับพี่อิงกับพี่พี่ซุกบ่ครับ
แล้วก็ออกเลย
ได้
อ๋อพี่ซุกพอดีเพิ่นซื้อซื้ออันนั้นมาฝากเพิ่นว่าสิพาไปกินอันนั้น
อันนั้นขนมปังแม่นบ่ครับ
กินหมูกระทะมื้อนี้แต่ว่า
เฮ็ดจั่งใดถามทีมงานติ
ลองไปถามเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าสิกินบ่แต่ว่าพี่อันนั้นพี่บอมซื้ออาหารมาบักหลายหนึ่งซื้อแนวกิน
แม่นหรือว่าพรุ่งนี้ว่างบ่ครับพรุ่งนี้ตอนเย็น
พรุ่งนี้
เอาเป็นพรุ่งนี้เนาะ
ว่าง ว่างวัดมือ
ว่างเบิดมื้อ
บางวันมื้อ
ว่างอยู่ไกลๆในไปเล่นก็ได้
ก็ขึ้นไปนั่งเล่นอยู่เทิงได้บ่ครับจักหน่อย
ไปนั่งเล่นไปเล่นก็ได้อยู่นี่ไปเฮ็ดกับข้าวกินในหันก็ได้แล้วแต่
โอ้ไปบ้านพี่บ่ครับ
มัน
ไปติ
มื้ออื่นเนาะ
ไปบ่ล่ะ
เอาเอาหอยไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้
เฮ็ดกินในหันก็ได้
อ่า
เออเอาหอยไปแต่ว่าเราเอาเอา
เออเอาหอยไปต้มกิน
ป๊าดนึกว่ารถนึกว่ารถใครมาจอดที่นี่
นั่งเบิ่งก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์บ่
ว้า ว่า
ผมคิดว่าคนรู้จักสิมานะคิดว่า
บ่ มัน
<laughs>
แต่ว่ามันใกล้กันมันใกล้กันครับนะ
ก็ได้ถาม
เจอพี่ เอฟ ซีน่ารักมาก
แบบเนี้ย
เอฟ ซี ฝั่งไทยน่ารักทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่อีสานบ่ว่าอยู่กรุงเทพเพิ่นก็มาหาไป
เนาะ
ขึ้นขึ้นห้องก่อนบ่
ไปขึ้นห้องบ่ครับไป
ขึ้นไปนั่งเว้ากันอยู่ห้องก่อนเนาะ
จักหน่อยเนาะครับ
จักหน่อย
นั่งไปนั่งเหมือนที่บ้าน
เอ้ยห้องกว้างอยู่นั่งได้อยู่นะ
น่าน่าจะได้อยู่ครับหรือว่าจั่งใดผมก็
พรุ่งนี้ค่อยไปบ้านเราก็ได้แล้วก็ค่อยพาน้องเขาไปกินหมูกระทะ
เออพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ครับโอ้ไปหล่อเบิดมื้อมื้อนี้ปวดเบิดขาเลย
พี่น้อง
เจ็บเบิด
มาฮอดห้อง
แล้วเราก็มี เอฟ ซี มาเยี่ยมนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยขอถ่ายต่อตัวนั้น
เอาแม่นบ่เอาแต่ต่อตัวใด
ต่อเลยต่อเลยให้มันเป็นคลิปเดียวนี่แหละ
ต่อตัวใดตัวขึ้นมาแต่นั้นน่ะบ่
อ่า
จากบ้านน่ะบ่
สวัสดีหน่อยดิ
สวัสดีค่ะสบายดี
คือสิเมื่อยเนาะ <laughs>
เมื่อย
ไปพวกเพิ่นอยู่สามคนมื้อนี้
เมื่อยหล่อแฮง
สวัสดีค่ะ
มานำหลังป้า
เราเป็นเมื่อย
เหนื่อยเนี่ย
ต้อยเพิ่นพาไปกินหยังเกาะ
กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ส้มตำปูปลาร้า ตำบักหุ่งกับคอหมูย่าง
กินตำมะหุ่ง
เหรอ
แม่นแล้ว
อิ่มแล้วบ่ล่ะ
อิ่ม
โอ้ยอุตส่าห์ซื้ออ่า
ซื้อเขามาหลายหลาย
กับข้าวมา อืมนี่ไม่ไม่ถ่ายให้บ่ถ่ายเอาพี่บอมดอก
เออ
เบิ่งในติ
ได้เป็นหยัง
กับข้าวเพิ่นแท้มาบักดายพี่น้องเอ้ย ป้าไปกินมื้ออื่นเช้า
มาทันเฮาก็กลับลาวก่อน
พอดีอันมานั่งเบากับพี่พี่ FC มา
เป็นเขินก่อน
แม่งโจทย์ร้าย
โจทย์ร้าย ก็นั่งร่วมกันพี่น้องเลยดีใจแห้งบ่คิดว่าสิมีอัน พี เอฟ ซี มายามหอทองแน่นี้เนาะ
อยู่ไกลๆกันนี่เลยเพิ่นโทรมาเอ้าเขาว่าไผโทรมา
ว้า
เพิ่นโทรมาห้องแรกนี่ก็พอดีเพิ่น
เพิ่นก็มาเลยเนาะ
สิมาเลยแม่น
พี่อิงกับพี่ซุกแล้วก็พี่บอมไอ้ฮักบางน้อยคุยกัน แต่ดนนะพี่น้องคุยกันตลอดเนาะมื้อนี้เพิ่นมีแนวมาฝากอยู่หรอก เดี๋ยว
ฝากอยู่
โมโหแล้วนี่แหละเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเปิดของฝากจากพี่บอมนะ
แม่นบ่
แม่นอยู่วะเอามาฝากอยู่วันนี้
อ๋อ
หยอกพี่น้องเอ้ย
เอามาขายบ่
อืม
บ่มีเงินเด้อมาซื้อซอยเด้
บ๊อบบี้
ได้
คือเงียบแถวทางนี้บอกกับพี่เป็นไอตี้
คน
อันนี้
อาโซเดตติ้งเนตี้ก็จะว่า
เออนะ
ก็หมู่นะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อย
เบิ่งก็หูว่าเมื่อยเพราะว่าเลาะเบิดมือเลย
ทั้งเมื่อยทั้งม่วน
เป็นไอเอฟซีเพิ่นมาเพิ่นก็จะว่าเอ้าคือบ่คือในคลิปในคลิปก็จะว่าอยู่แต่ตัวจริงมากคือเงียบ
พากันอาบน้ำอาบไหนกันเบิดแต่วันนี้
อาบแล้วค่ะอาบแล้วยัง
นี่ก็ยังหันก็ยัง
พอเรามิ้นกุยกุย
มินตัวเองโทรศัพท์กับพี่มีนะ
จักหน่อยจะสิกินข้าวพี่น้องพักผ่อนกันเนาะอาบน้ำเนี่ยจังสิกิน
ที่ไปหาเพิ่น
คอยได้เบาโทรศัพท์คุณว่า
รู้สึกว่า
เราสวัสดีเห็นแล้วเสีย
บ่ม่วนในโต
คิดว่าสิจะไปถ่ายรูปนั่นไหม
พรุ่งนี้น่าจะ ไปไอคอนสยามบ่
ไปขี่เรือ
ไปขี่เรือ
เจ้าพระยา
อ๋อ
ไปนั่งนั่งจะไป
ไปนั่งเรือสปีดโบ๊ท
นั่งเรือสปีดโบ๊ท
แตงโมละแตงโม
เออ
ว่าแต่นั้นสิเป็นบ่ข่าวตกน้ำ
หวังเดียวกันนั่น
เป็นไงอ่ะ
ส่วนพี่พี่สุกกับพี่อิงเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง อยู่อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับนี่
สาว
ประมาณ
เที่ยว
ก็บ่ไกลเอาล่ะพี่น้องบ้านน้อยก็สิเก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พี เอฟ ซี เป็นไม่ไหวตี
เออเจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ <laughs> นี่
หยังก็สิเกิน